โหดูนั่นสิฮันเตอร์ชาวเอเชียคนนั้นที่ทำให้โทมัสอังเดเกือบตายงั้นเหรอ ฉันได้ยินมาว่าแม้แต่ที่เกียรติโตเกียวเขาก็ดูน่าทึ่งมากเลยละขนาดโทมัสอังเดที่เป็นเหมือนดังราชาในเหล่าฮันเตอร์ก็ยังต้องพ่ายแพ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆอ่ะ นั่นสินั่นสิโอ้ดูสิ สวัสดีทุกท่าน ผมคือดร.เบลเซอร์ อย่างที่ทุกท่านรู้ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีจำนวนของ gate และพวก monster ที่แข็งแกร่งปรากฏเพิ่มขึ้นมาก แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ทราบว่าได้มีการสำรวจพบสิ่งผิดปกติบนท้องฟ้าเหนือหัวเรา ความจริงที่ว่าความเข้มข้นของพลังเวทมนต์ที่พบในชั้นบรรยากาศของโลกเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกเราทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วจากการประกาศในหลายๆแห่ง แต่ผมต้องการจะใช้คำที่แสดงถึงพลังเวทมนต์ที่พบในชั้นบรรยากาศของเราจนกว่าจะมีคำเหมาะสมกว่านี้ขึ้นมา ผมจะขอใช้คำว่าเขตแดนเวทมนต์ฟังดูเป็นยังไงบ้างครับ พวกท่านทราบหรือไม่ว่าเขตแดนเวทมนต์นั้นกำลังเริ่มรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าของหลายๆประเทศในปัจจุบัน ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นเราตรวจพบได้ทั้งหมด 9 แห่งบนโลก ในบรรดาทั้งหมดนั้นนี่คือที่ที่เขตแดนเวทมนต์มีความเข้มข้นมากที่สุด นั่นคือกรุงโซลประเทศเกาหลี เกาหลีอย่างนั้นเหรอ นั่นเกาหลีที่ว่านั่นมัน พวกท่านไม่ควรมองฮันเตอร์ซงจินอูแบบนั้นนะ หากเขาสามารถก่อให้เกิดเขตแดนเวทมนต์บนท้องฟ้าได้ คงจะเรียกเขาว่าฮันเตอร์ไม่ได้อีกแล้วล่ะ มีทั้งหมด 9 แห่งเหรอ หรือมันจะเกี่ยวข้องกับจำนวนของจักรพรรดิหรือเปล่านะ เนื่องจากเราไม่ทราบถึงสาเหตุ เราจึงไม่รู้วิธีที่จะจัดการกับสถานการณ์ในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม การที่บอกว่าไม่สามารถจัดการได้ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องวางแผนรับมือ เป็นไปได้ว่าโลกของเราจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งในไม่ช้า ดร.เบลเซอร์รายงานจบแล้วใช่ไหม ครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินการต่อเอง ผมมีบางสิ่งที่สำคัญที่จะต้องแจ้งให้กับทุกท่านทราบ ผมรู้สึกเจ็บปวดใจเป็นอย่างมากที่ต้องแจ้งข่าวร้ายนี้เมื่อประมาณ2 สัปดาห์ก่อนฮันเตอร์คริสโตเฟอร์เลสถูกสังหารโดยผู้บุกรุกที่ไม่ปรากฏหลักฐาน ฮะว่าไงนะคริสโตเฟอร์เรดฮันเตอร์ระดับชาติน่ะเหรอถูกฆาตกรรมงั้นเหรอเนี่ย ล้อเล่นหรือเปล่าไม่มีทางหรอกน่าเขาเป็นถึงฮันเตอร์ระดับชาติเลยนะใครจะไปฆ่าเขาได้ล่ะคนที่สามารถจัดการกับฮันเตอร์ระดับชาติได้ต้องเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันเซ่ใช่แล้วใช่แล้วฉันก็คิดแบบนั้นน่ะ เฮ้แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าคนคนนั้นคือคนที่ต่อสู้กับโทมัสอังเดเมื่อวานนี้ล่ะเออจริงสินั่นไงซงจินอูอ่ะ ข่าวของคริสโตเฟอร์เลสจะถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ โปรดฟังให้ดีและอย่าเข้าใจผิดเรามีความสงสัยเป็นอย่างมากว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้กระทำความผิดในเหตุการณ์ฆาตกรรมในครั้งนี้ ผู้ต้องสงสัยระดับ S งั้นผู้ร้ายไม่ใช่ซงจินอูคนที่จัดการกับโทมัสอังเดหรอกเหรอ แต่ว่าหน้าตาชายชาวเอเชียคนนี้มันดูคล้ายกับใครบางคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เลยนะ จริงด้วยอย่าหันไปอย่าหันไปเดี๋ยวก็ตายแง่แกหรอก เขาดูเหมือนกันมากเลยเขาดูเหมือนกันมากจริงๆอะถึงแม้ว่าชาวเอเชียทั้งหมดจะดูคล้ายกันหมดแต่ไม่ว่าจะมองยังไงมันก็ <laughs> ทำไมพ่อถึง ดันเจียนเป็นดินแดนของเจ้าผู้ปกครอง
องค์ราชาของข้า มีมนุษย์อยู่สี่คนที่ขอยืมพลังจากผู้ปกครอง ท่านต้องระวังพวกเขาไว้ องค์ราชา
ฉันไม่รู้ว่าทำไมเจ้าผู้ปกครองถึงได้ส่ง monster ที่มีรูปร่างเหมือนพ่อของฉันบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คามินเคยพูดไว้ เราพบเขาที่ gate แห่งหนึ่งในอเมริกาเขาถูกตัดสินว่าเป็น monster ที่มีความสามารถในการพูดเหมือนมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นเราได้ขอให้ hunter rank S ฮวังดงซูที่พูดภาษาเกาหลีได้มาสอบปากคำเขาแต่ว่าเขาจัดการกับฮันเตอร์ฮวังดงซูในระหว่างการสอบสวนและหลังจากนั้นสำนักงานใหญ่ของสมาคมฮันเตอร์ก็จมอยู่ในทะเลเพลิง ผู้ต้องสงสัยรายนี้แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะฮันเตอร์ฮวังดงซูซึ่งเป็นสมาชิกหลักของกิลด์สคาเวนเจอร์ลงได้ monster ประเภทมนุษย์ที่ครอบครองพลังระดับนี้หลบหนีออกจาก dungeon ซึ่งอาจจะมีเป้าหมายคือฮันเตอร์คริสโตเฟอร์เลสก็เป็นได้และนี่ก็คือข้อสรุปของเราที่ได้มาจากสมาคมฮันเตอร์ เขากำลังคุยกับเจ้านี่อย่างนั้นเหรอ ห้ามแกกลับไปเหยียบที่ดินแดนเกาหลีอีกเด็ดขาด ไม่ใช่เพื่อลูกชายฉัน แต่เพื่อตัวแกเอง ไม่งั้นต่อให้แกตาย แกก็ไม่มีวันตายตาหลับ ต่อให้ตายก็ไม่มีวันตายตาหลับ งั้นเหรอ มันเป็นอย่างที่ท่านสงสัยนายท่าน ชายคนนั้นคือพ่อของฉันจริงๆเราวางแผนที่จะขอให้กิลของพวกท่านทุกกิลในโลกช่วยเราติดตามและจับกุมผู้ต้องสงสัยระดับ S คนนี้ หากคุณพบเจอชายคนนี้ได้โปรดติดต่อเราทันที คุณมีอะไรที่จะพิสูจน์ได้ว่าผู้ต้องสงสัยระดับ S ไม่ใช่มนุษย์ครับ การปลอมพลังงานเวทของเขาสอดคล้องกับพลังงานเวทมนต์ของ monster ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีคำถามอีกไหม เขาอ้างว่าเขาเป็นมนุษย์ที่หลงเข้าไปใน dungeon hunter ที่เขาพูดถึงนั้นมีอยู่จริงไหมครับ ถูกต้อง hunter นั้นมีอยู่จริง คำถามต่อไป หากเป็นเช่นนั้นทำไมถึงไม่เปิดเผยตัวตนของ hunter คนนั้นล่ะครับ เขามีความเกี่ยวข้องกับหนึ่งใน hunter ที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ เราเลยตัดสินใจที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าว มีคำถามอีกไหม ถ้าอย่างนั้นจะไม่ดีกว่าละที่จะเปิดเผยตัวตนของบุคคลคนนั้น ถ้าหากต้องการที่จะจับกุมเขาจริงๆ คุณไม่คิดว่าอย่างนั้นหรอกครับ ท่านผู้อำนวยการ hunter ระดับ7ดาวจากประเทศจีนริวจื้อกัง ผมขอถามตรงๆเลยนะ monster คนนั้นมีความสัมพันธ์อะไรกับ hunter ซงจินอูสินะ ถ้าหาก hunter ริวอยากรู้จริงๆแล้วก็ ผมก็คงไม่มีทางเลือก ในระหว่างการสอบสวนนั้น ผู้ต้องสงสัยระดับ S เปิดเผยว่าเขาเป็นพ่อของ hunter ซงจินอู และเราก็กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ฮันเตอร์ซงจินอู ถ้าหากว่าผู้ต้องสงสัยระดับ S คือพ่อที่หายไปของคุณ และฮันเตอร์คนอื่นๆต้องไล่ล่าเขา คุณจะทำยังไง มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ฮันเตอร์จะต้องไล่ล่า monster และถ้าเขาเป็น monster จริงๆ ฉันก็จะฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ใช่ monster แต่เขาคือพ่อของฉันจริงๆ เพื่อน เขาคือเพื่อนของฉัน ฉันมาเพื่อช่วยฮันเตอร์ซงจินอู ฮวังดงโซ เป็นน้องของฮวังดงซุก พี่ต้องระวังชายคนนั้น ฉันเองที่จะเป็นฝ่ายไล่ล่าพวกฮันเตอร์ ฉันจะปกป้องครอบครัวของฉัน แม้ว่านั่นจะหมายความว่าฮันเตอร์ทุกคนในโลกจะกลายเป็นศัตรูของฉันก็ตาม สิ่งที่คุณพูดก่อนหน้านี้คุณพูดจริงใช่ไหม ใช่ คุณพูดแบบนั้นต่อหน้าฮันเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก 500 คนจาก 120 ประเทศเลยนะ น่าจะมีเพียงแค่2 คนในโลกนี้รวมถึงคุณด้วยที่กล้าพูดแบบนั้นออกมาได้ <laughs> แล้วอีกคนคือใคร อ๋อ อีกคนเหรอ ตอนนี้เขาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ หมายถึงเขาสินะ จะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำจัดขึ้นในเย็นวันนี้ พวกเราสำนักงานฮันเตอร์ได้เตรียมงานฉลองที่ยิ่งใหญ่นี้ ถ้าหากว่าคุณสนใจเข้าร่วมรับประทานอาหารและพบปะกับฮันเตอร์คนอื่นๆ ก็ได้นะครับ นั่นเขาพูดอะไร เขาบอกว่าเขาได้จัดการมอนสเตอร์ยักษ์ที่คุณปล่อยให้หลุดมือไปบนชายฝั่งของจีนครับ คุณเข้าใจภาษาจีนด้วยเหรอ ผมรับผิดชอบสาขาเอเชียทั้งหมด ผมจึงสามารถพูดภาษาเอเชียได้ทุกภาษาเลยครับ งั้นช่วยแปลให้ผมที ได้ครับ เขาบอกว่าเขาประหลาดใจกับความแข็งแกร่งของมอนสเตอร์ยักษ์อย่างคาดไม่ถึงครับ และยังเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก เพราะว่าต้องต่อสู้บนผืนผิวน้ำทะเล เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาเขาก็อยากจะพบกับคุณ เขาอยากรู้ว่าฮันเตอร์แบบไหนกันที่สามารถกำจัดมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เขาบอกว่าเขามีความสุขมากที่คุณได้สอนบทเรียนให้กับโทมัสอังเดในถิ่นของเขา เขาบอกว่าเขาไม่ต้องดูก็รู้ว่าโทมัสอังเดเป็นฝ่ายผิด ตอนแรกฉันนึกว่าเขาดูเหมือนเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายซะอีก แต่กลับกันเขาช่างดูเป็นคนที่น่าสนใจ และเขาบอกว่า ผมหวังว่าผู้ต้องสงสัยระดับ S จะไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวของคุณ